มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
กูบอกให้มึงหยุดเคี้ยวใช่ปะทำไมไม่หยุดวะมึงเคี้ยวกูนักหนา
เหี้ย
แต่ที่ผมรู้สึกอยู่ตอนนี้ มันไม่ใช่ความรำคาญแล้ว
พวกมึงออกจากบ้านกูไปให้หมด
นี่วาทีใจเย็นๆดิ
เย็นเหี้ยเลย ต้นไม้ต้นนี้กูปลูกกับแม่กู แล้วเขาตายไปแล้ว เขาจะฟื้นกลับมาปลูกกับกูได้อีกไหม ตอบดิ
แม่มึงตายแล้วเหรอ
มึงกูขอโทษ กูขอโทษจริงๆ กูทนเสียงเคี้ยวข้าวไม่ไหวจริงๆอะกูขอโทษ
กูต้องเข้าใจมึงเหรอวะ
เฮ้ยวาที เดี๋ยวต้นไม้เนี่ยกูลงดินให้นะ แล้วก็ความทรงจำของมึงกับแม่ไม่หายไปไหนหรอก กูว่ามันจะโตดีกว่าเดิมด้วยซ้ำเนี่ยดูดิ เฮ้ยรากมันก็ปกติดีนะเนี่ย
เออมึง ใจเย็นก่อนนะ เรานึกถึงเหตุผลวันแรกที่มึงให้พวกกูมาอยู่ที่เนี่ย
เพราะกูไม่คิดว่าพวกมึง จะทำให้บ้านกูเป็นแบบนี้ไง กูให้เวลาพวกมึงเก็บของภายในคืนนี้ พรุ่งนี้เช้ากูต้องไม่เห็นพวกมึงสักคน
กูขอร้องล่ะ กูขอให้ทุกคนอยู่บ้านนี้ต่อได้ปะวะ กูไม่อยากให้ทุกคนต้องเดือดร้อนเพราะกูอะนะ กูขอล่ะ ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดกูได้
วันนี้วันเกิดมึงเหรอ
วันเกิดปีนี้มีแต่เรื่องเหี้ยๆขอเรื่องดีๆให้กูสักเรื่องได้ปะวะ
วันเกิด วันเกิดแล้วไงวะ
วาทีกูรู้มึงกำลังโกรธอะแต่ว่ามึงพูดแรงไป
กูขอบคุณมึงมากนะ ที่ทำให้วันเกิดปีนี้ของกูแม่งเหี้ยสุดไปเลยอะ
เอ้า ไปดิ เก็บของรออะไรอ่ะ ไปเร็ว เดี๋ยวกูต้นไม้ลงดินก่อน
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday.
กูไม่ร้อง แต่กูจะให้ของขวัญมึงก็ได้ แต่ถ้ามึงยังทนเสียงเคี้ยวข้าวไม่ได้ แล้วทำลายของของแม่กูอีก มึงจะมาขอของขวัญกูไม่ได้แล้วนะ
Happy birthday to you.
วันนี้ผมไม่ได้เตรียมใจที่จะได้ยินเพลงนี้เลยสักนิด Happy Birthday to you.
ขอโทษเดี๋ยวกูช่วย